สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บัดนี้ แม่ต้อยสิพาพี่น้องเข้าครัวเนาะค่ะ เข้าครัวว่า มาเฮ็ดหยัง คุณยายทวดเพิ่นให้แม่ต้อยมาแกงเห็ดค่ะ อันนี้คือจะเป็นเห็ด เห็ดที่ว่าเราซื้อเอาตามตลาดเนาะค่ะ เพิ่นว่าแกงเห็ดให้แหน่ แกงเห็ดแล้วแล้วก็ทอดเนื้อแห้งนำเนาะค่ะ เพราะว่า เราจะแกงขึ้นไปให้หัวหน้าเนาะค่ะ แกงขึ้นไปให้หัวหน้า เพราะว่า แกงขึ้นไปเพิ่นกินข้าวค่ะ เพิ่นยังบ่ได้กินข้าว ตอนนี้เราก็จะ มาทำการแกงเนาะค่ะ แกง อันนี้ก็จะเป็น ที่ว่าเครื่องตำจะมีพริก กับหอมเนาะค่ะ ตำใส่กันค่ะ เราก็จะเอาลงหม้อ แกงแบบลาวๆบ้านเฮาเนาะค่ะ แกงแบบอีสานอีสานแกงแบบลาวๆค่ะ แกงเห็ด ขออนุญาตเลยค่ะ เห็นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เราก็จะรอให้น้ำมันเดือด พอน้ำมันเดือดแล้วแล้ว ก็จะเอาเห็ดลงเนาะค่ะ พอเราแกงเห็ดเสร็จแล้วก็จะมี ผักอีตูค่ะ ผักอีตูใส่ลงไปนำเนาะค่ะใส่ในแกงเห็ด แกงแบบลาวๆบ้านเฮาเพราะว่า อัน คุณยายทวด เพิ่นจะมักกินแบบลาวๆเนาะค่ะ ก็จะแกงขึ้นไปให้เพิ่นให้เพิ่นกินกับให้หัวหน้ากินนำเนาะค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วเนาะค่ะบัดแม่ต้อยก็จะเอาเห็ดลงค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ เราก็เอาเห็ดลงแล้ว เอาเห็ดลงแล้วก็ ถ้ารอให้เห็ดมันเดือดเนาะค่ะ ให้มันฟดให้มันเดือด ค่ะ เพราะว่าเครื่องปรุงแม่ต้อยเนี่ยก็จะเอาลงแล้วเนาะค่ะ ก็จะมีปลาแดก มีน้ำปลา มีชูรสจักหน่อยๆเนาะค่ะ ก็ตำหอมตำกระเทียมลงแกงแบบลาวๆค่ะ บ่ได้ใส่อิหยังมากมายเนาะค่ะ อันนี้เราก็จะรอให้เห็ดมันเดือด ให้มันเห็ดมันสุกเนาะค่ะ ให้เห็ดมันเดือด แล้วค่ะ เราก็จะรอให้เห็ดเดือดเนาะค่ะ ให้เห็ดมันเดือดมันสุก เพราะว่าแม่ต้อยเอาลงใส่ในหม้อแล้ว บัดต่อไปพอเห็ดสุกแล้วแม่ต้อยก็จะทอดเนื้อ ทอดเนื้อแล้วก็จะมี มีอีกหลายอย่างเนาะค่ะ จั่งถ้ารอเบิ่งเนาะค่ะว่าอาหารจะมีอิหยังแหน่เนาะค่ะ ค่ะ ช่วงรอเห็ดสุกเราก็จะไปเบิ่งว่าจะไปเก็บผักติ้วมาใส่เนาะค่ะ ว่าผักติ้วจะยังมียอดบ่เนาะค่ะ เราแกงเห็ดนี่เราก็สิใส่ ใส่ผักติ้วนำจักหน่อยเนาะค่ะ ถ้าเรามีผักติ้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนค่ะว่าจะมีบ่ผักติ้ว โอ้ย แดดพี่น้อง แดดตอนเที่ยง โอ้ ผักติ้วคือบ่มียอดเนาะบัดนี้ ผักติ้วก็บ่มียอดพี่น้อง ว่าจะมาเก็บผักติ้วไปใส่นำว่าซั่น คือบ่มียอดเนาะบัดเนาะ ไม่มียอดเลย มีแต่แก่ๆ มีตั้งแต่บ่อันนี้ปานใดเนาะค่ะ แก่แหน่จักหน่อยก็เอาไปใส่โลดเพราะมันส้ม ผักติ้ว ผักติ้วไปใส่สักหน่อย ใบก็บ่อ่อนปานใดเนาะค่ะ ก็สิแก่ๆแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็พอได้ใส่พอให้มันส้มได้อยู่ค่ะ อื้อ อืม นี่ค่ะ ได้พอได้ใส่พอได้ พอได้ใส่ส้มอยู่ดอกค่ะ ไปค่ะบัดนี้เราก็จะไปเอาเอาไปใส่แกงเห็ดกันเนาะค่ะว่า บ่ใส่หลายปานใดก็ได้ดอกค่ะ เพราะว่าผักติ้วนี่ มันจะส้มอยู่แล้ว มันจะเปรี้ยวอยู่แล้ว เพราะว่าเห็ดเราก็บ่หลายปานใดเนาะค่ะ ก็จะใส่ ผักติ้วแหน่ผักอีตู่แหน่เนาะค่ะ ใส่รวมกันไป มันก็จะมีรสชาติแบบแกงลาวๆบ้านเราเนาะค่ะ ไปค่ะบัดนี้แม่ต้อยจะพาไป เข้าครัวอีก เข้าครัวต่อเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็แกงเห็ดเราก็สุกแล้วเนาะค่ะก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ แกงเห็ด แกงเห็ดสุกแล้วค่ะเราเราก็จะมา ทอดเนื้อต่อเนาะค่ะ พอแม่ต้อยแกงเห็ดสุกแล้วแม่ต้อยก็จะมาทอดเนื้อต่อเนาะค่ะ ทอด นี่แกงเห็ดแล้วก็ทอดเนื้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็แม่ต้อยก็ได้เฮ็ดแนวกินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแกง เห็ดค่ะ แกงเห็ดแบบบ้านเฮาเนาะค่ะ แกงเห็ด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทอดเนื้อหมูแห้งเนาะค่ะ หมูหวานค่ะ ทอดหมูหวาน อันนี้ก็จะเป็น ทอดปลาทูเค็มทรงเครื่องเนาะค่ะเนาะ ทอดปลาทูเค็มทรงเครื่อง ก็ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะบัดนี้แม่ต้อยก็สิพร้อมยกขึ้นไปให้หัวหน้าเพิ่นกินเนาะค่ะ กับคุณยายทวดเนาะค่ะ ค่ะก็จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าแม่ต้อยก็ทำหน้าที่จั่งซี้ล่ะให้ เอฟ ซี เบิ่งแต่ละมื้อแม่ต้อยมีหน้าที่เฮ็ดอิหยังแหน่ ตื่นขึ้นมาแม่ต้อยก็ทำงานบ้านเนาะค่ะ เพราะว่างานบ้านเราก็จะเฮ็ดประมาณนี้อยู่แล้วค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เบิ่งคลิปแม่ต้อยจนจบ ที่บ่ข้ามโฆษณานำเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังแรงใจสิ่งหนึ่งที่ เอฟ ซี มอบให้แม่ต้อยเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามแม่ต้อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ